สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่ สิบสี่ ค่ะ เด็กดีมีคุณธรรมนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้หน่วยเด็กดีมีคุณธรรมหน้าสองนะคะ ภาษาไทยหน้า ยี่สิบสี่ ค่ะ จากนั้นนักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าสองค่ะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม ทีนี้เมื่อวานนักเรียนได้ฟังเพลงค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูไมค์มีคำมาให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ นักเรียนฟังครูไมค์ดีๆนะคะ มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูภาพในนี้เลยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่พี่ผู้ชายกับน้องผู้หญิงกำลังเดินข้ามถนนอยู่ใช่ไหมคะ อ่า พี่ผู้ชายเขาก็พาน้องผู้หญิงเดินข้ามถนนมา แบบนี้เป็นการเขาเรียกว่าไงคะ เป็นการมีน้ำใจใช่ไหมคะ มีการช่วยเหลือกันนั่นเอง และพี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ เขาก็เคารพกฎจราจร อย่างเช่น ไฟแดง ปุ๊บ รถก็ต้องหยุด ส่วนคนไฟเขียวเขาก็เดินข้ามถนนกันได้ และเขาก็ข้ามถนนตรงทางม้าลายด้วยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ต่อไปหยิบภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ฝึกออกเสียงแล้วเขียนพยัญชนะและคำค่ะ ในวันนี้เขียนทั้งหมด สี่ คำเลยนะคะ สี่ พยัญชนะเลย ได้แก่ คำแรกคือ ขอขวด อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ ขอขวด นักเรียนหยิบดินสอมานะคะ เริ่มเขียนขวดตรงตามรอยปะตรงนี้เลยค่ะ และไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะอ่า เก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็นำดินสอนะคะ มาเขียนขอขวดแถวนี้เลยค่ะ แถวที่ครูไม้ชี้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนตามจุดตรงนี้เป็นขอขวดเริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ สอโซ่ อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ สอโซ่ เก่งมากๆค่ะ นักเรียนก็นำดินสอนะคะ มาเขียนโซ่ตรงนี้เลยค่ะ และไปดูวิธีการเขียนซอโซ่ที่ถูกต้องกันเลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซอโซ่ที่ครูไมค์ชี้ แล้วก็เขียนตามจุดตรงนี้ให้สวยงาม ซอโซ่เขียนเหมือนขอขวดเลย แต่ซอโซ่หางยาวถูกต้องไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นตัวพยัญชนะ คอระฆัง อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ คอระฆัง เก่งมากๆค่ะนักเรียน หลังจากนั้นนักเรียนก็หยิบดินสอนะคะ มาเขียนคำว่าระฆังตามรอยปะตรงนี้เลยค่ะ ไปดูวิธีการเขียนคอระฆังที่ถูกต้องกันเลยค่ะ อ่าเก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนง่ายไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็นำดินสอมาเขียนตามรอยปะที่ครูไม้ชี้ตรงนี้นะคะสำหรับคอระฆัง แล้วก็จุดตรงนี้นักเรียนก็เขียนคอระฆังด้วยค่ะ หัวกลมๆลากขึ้นลากลงนะคะ เป็นคอระฆังหัวแตกนะคะ นักเรียน หลังจากนั้น ก็ไปดูต่อไปค่ะ ทอนางมณโฑ อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ ทอนางมณโฑ เก่งมากๆค่ะนักเรียน หลังจากนั้นไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็นำดินสอมาเขียนมณโฑตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนตามรอยปะที่ครูไม้ชี้ตรงนี้เลยนะคะ ให้เรียบร้อย สวยงามอย่าออกนอกเส้น แล้วก็เขียนจุดตรงนี้ค่ะ ทอนางมณโฑอ่าเก่งมากๆค่ะนักเรียน ทีนี้คอระฆังกับทอนางมณโฑมีลักษณะการเขียนเหมือนกัน มีเริ่มหัวกลมเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นหัวแตกคล้ายๆกัน แต่คอระฆังเหมือนมอม้า มีหัวอยู่ข้างหน้า ถูกต้องไหมคะ มีท้องอยู่ตรงนี้เลยอ่าแต่ทอนางมณโฑไม่มีนะคะ นักเรียนก็สังเกตให้ดีๆ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆกันนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย